โอ้ไก่อะ นี่ไก่งวง โอ้อันนี้แบ่ครับ อันนี้อันนี้หัวยังครับ
หัวแบ่
แบ่อ๋อ กินเมื่อวานนี้หัวแบ่ โอ้ นี่เนื้อครับ
หนัง
หนังหนังบ่ ทำไมเนื้อวะได้อยากได้ซื้อเนื้อเนื้อจังสินะ โหนี่กบนะครับกบเขียดกบน้อย คือตัวน้อยเลยนะ ตัวน้อย อันนี้อันนี้คืออย่าง
น้องงัว
น้องวัวอ๋อ น้องวัว
ชื่อแล้ว
โอ้ โอ้ยหยุดหยุดหยุดเบอร์มาขอ เดี๋ยวเขาลาเด้อลาเด้อ นะ นี่เป็นเห็ดกระด้างครับ สังเกตดูกบแถวแถวนี้เป็นกบ ฮะ คล้ายๆเนาะบ้านเขามีหลายเด็ก
หอยปัง
ปู ปูผาหรือปูหยัง นี่ปูหยัง ปูหน้า
แม่นปูนา
ปูนา
ปูนาบ้าน
นี่อันนี้กบหน้าหรือว่ากบเลี้ยงเลย
กบหน้าก
บหน้าอ๋อ
หอยกับหอยหน้า หอยกับซ้ำหอยหอยนา
อืม
ไม่อยู่กับซ้ำ ได้เลย
อันนี้อันนี้เลย
กระทั่ง
นี่เลย
ข้าง นี่พอได้เลย ข้าง โอ้มันมันไม่สุกเลย
อันนี้เขาเรียกอะไร
กระทั่ง
กระทั่ง
เนาะ
ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง ตะกองเนาะ
กา
ตะกอง
กา
อันนี้บาง
มันนัวใหญ่เด้
นี่นี่นี่ตัวบางมันบ่ เนี่ย
บาง
เออบาง
ไม้หนึ่งในกระถาง
โลละแสน
ฮะ
โลละแสน
โลละแสน ขายเป็นกิโลกิโล
กิโลสิบพัน
กิโลละพันเหรอ
ห้าสิบนะร้อยบาท
โลละแสน
โลละโลฮะ
ชื่อนะไม่ชื่อซอยร้อยหนึ่งสองโต
สองโตคนร้อยหนึ่งโลหนึ่งคนแสนหนึ่ง
โลหนึ่งแสนหนึ่งก็โลหนึ่งก็สอง
หนึ่งสองสามติดมาดินี่ไม่ได้ฮอลโล
โลนี่โลหนึ่งนี่
ได้ติดบ่รู้อ่ะ
เขาไปเฮ็ดอะไรกิน
เจ้าไปเลี้ยงเด้อเจ้าคนไทยเด้อเจ้าคนกินกระยา อะเด้เอ็น อะเด้
อ๋อนี่ใส่ตัวน้อย
นี่ใช่ตัวนี้ตื้อให้ตัวนี้
กระถางนี้โอ้ยเอาไปใส่ท้องเลย
เอาบ่
อะไร
แสนเดียวสองร้อย
โอ้ยสองร้อยจากแสนกี่กับแสนกี่ไปเนาะ
เอาจะได้เงินบาทเจ้า
โอ้ค่อยคนลาวเอาใช้เงินกี่ไปเนาะเออเอา ฮะ เอาไปใส่ท้อง
เอาใส่ท้อง ใส่ท้องใส่ท้องใส่ท้องนี่วะ
เออใส่ท้องนี่
เฮ้ยนี่ก็กินปะล่ะ
บ่แม่นบ่ชาวเป็ดปีนี้เราบ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใส่ทองนะครับท่านผู้ชม เออ
แม่นยังอยู่นี่เด้อนี่
มีตัวหนึ่ง
เอาแต่ตัวใหญ่เลยไป
เมื่อกี้เห็นเออนี่นี่นี่
เอาแต่ตัวใหญ่
นี่ได้ตัวใหญ่ในตัวนี้ นี่ตัว
ใหญ่แล้ว
ใหญ่เกินป่ะ ถ้ามันอยู่จังไหนนั่นมันมันบืนหนีมันบืนหนีนะ
เอาแต่ตัวใหญ่ติดแต่ตัวใหญ่ค่อยค่อยคาด
กินอะไรจำเนื้อใหญ่ ตัดได้นี่เด็ดตัด ขอบใจขอบใจ อ่าตั้งแต่เด็กจะใส่ได้มึงเป็นที่เรา
เป็นตลาด ทางเดินที่ดูแล้วมันแปลกตานะครับท่านผู้ชม ก็ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผมได้เดินทางมา อันนี้อันนี้อันนี้พักอย่าง
พักแหน่
พักแหน
เนี่ยมีแกงทำไมเนี่ยลูก
อ๋อพักแหนแหน
ไหนยาย
อันนั้นใครพักขะแยง
แค่สามปัญหาก็ได้
ไปโดยเขาหน่อย
เอามาหนึ่ง
จะไปได้
โอ้พอแล้วลืมลืม
เหรอ เงินบาทใช่เป็นบ่เงินบาทอ้าว อ้าวเงินบาท เอ๊ะ กบ
ดูบ่แล้ว ดูบ่แล้ว บ่ได้ก็พูดเอา
โอ้ไอ้กี่ปมบ่
บ่ได้พูดเอา
เออ
คันดูแล้วบ่ได้ก็พูดเอา